อากาศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผม อากาศสวัสดีไปยัง เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามช่องใบปอฟาร์ม ชาแนลนะครับเด้อ มื้อนี้ก็อากาศสวัสดี มื้อเลขออกพี่น้องมื้อนี้ เป็นจังไดพี่น้อง พากันถือเลขถือเบอร์บ่เนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมา หาควายตัวงามราคาถูกๆไปเลี้ยงมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาอยู่กับพ่อน้องเอคือเก่าล่ะ สวัสดีครับน้องเอครับ
สวัสดีครับ
ถือบ่
บอครับผม
<laughs> เอาว่าถือครับบัดนี้
บ่ถือเลขครับผม
เออบ่ถือเลขก็มาเอางัวเอาควายมาปั่นพี่น้องคือเก่าแล้วเนาะ
ครับผม
เออ ซื้อควายยังได้เลี้ยงได้พี่น้องเด้อซื้อเลี้ยงได้แต่กระดาษได้เฮา เออเอา มื้อนี้มีจักตัวน้องเอมื้อนี้
มื้อนี้มีมาให้สี่ตัวครับผม
สี่ตัวเนาะเด็ดๆเลย
ครับผม ครับเด็ดๆเลยครับผม
เอาขอรายละเอียดตัวแรกเลยครับ
ตัวนี้แม่ลูกครับผม ลูกตัวเมียครับผม
แม่ลูกตัวเมีย
ครับผม
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่ครับ
ร้อยสามเจ็ดครับผม
ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
สถานะเป็นยังไงเนาะ
สถานะท้องเจ้าไม่ได้สามเดือนครับผม
หมอท้องแล้วท้องเจ้าไม่ได้สามเดือน
ครับผม ครับผม
ลูกเพิ่นได้จักเดือนครับดีครับ
ลูกได้หาเดือนกว่าครับผม
โอ้ลูกได้ห้าเดือนแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ครับก็ได้พี่น้องเป็นลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียครับสีดีๆเลยครับเลี้ยงเลี้ยงหุ้ยๆเหรอครับ
อ่า นี่ลูกเพิ่นพี่น้องมึงเอา ครับอยู่พี่น้อง ต้นตัวดี สีดี หน้าตาดีพี่น้องลูกเพิ่นก็ได้ แต่สี่ห้าเดือนเนี่ยนะน้องเยอะ
ครับผม ตัวแม่ก็หน้าตาดีครับนี่ครับผม
อ่า มาเมืองแม่พี่น้อง
นี่มาเมืองหน้าตาแม่ครับผม นี่ครับหน้าตาวงเขาดีครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนครับผม
นี่พี่น้อง เมืองอัตลักษณ์เพิ่นคุณ
ครับผมนี่ครับ
ตาแต้ม แก้มจ้ำพี่น้อง
ครับผมนะครับ
อ่า คออ่อง อ่องขาขาวขาแข็งดีแล้วน้องเอ๋
ขาแข็งดีครับเล็บดีครับผมหนาเขาดี
ครับ อ่าหน้าเขาเปิด
นี่ครับ
พี่น้อง เขาเปิดวงเขางามแล้วพี่น้องตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ก็
สูงร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ครับผม ตัวต่อไปลูกสามในท้องครับผม
เดี๋ยวลูกมาแล้วสองตัว
ครับผม
ลูกที่ตัวที่สามในท้อง
ตัวที่สามในท้องครับผม
เอาขอฟังคาดองในน้องเอไป
ตัวนี้เปิดไว้ หาหมื่น เจ็ดพันบาทครับผม
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผม
ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามครับผม
อ่าซื้อสองได้สามนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
ผสมไอ้ท้องครับเจ้าไม้
ครับผม
ได้สามเดือน
ได้สามเดือนครับผม
เอกสารมีบ่
มีครบครับผม
เอกสารครบคลิปตรวจท้องมี
ครับผม ครับผม
ส่งหอดบ้านคือเขา
ส่งหอดบ้านคือเก่าครับผม
เอาพี่น้องส่งหอดบ้านคือเขาพี่น้องตัวนี้
ครับผม
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
นี่แหละครับ หาหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
อ่าต่อรองได้
ต่อรองได้ครับผม
ครับต่อรองได้ได้อพี่น้องเด้อเอาท่านใด
มาเอาไปใส่หยาครับพี่น้อง
อยากได้ซื้อสองได้สาม
ครับผม
แม่ลูกแม่
แม่ลูกแม่ครับ
เออแม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับลูกตัวเมียครับผม
อืม ซื้อสองได้สามในราคาห้าหมื่นเจ็ดพันบาทได้พี่น้องติดต่อไปเข้ามา
ครับผม
เอาขอฝากเบอร์โทรได้น้องเอ
เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
สามเจ็ดสี่หนึ่งครับผม
สามเจ็ดสี่หนึ่งได้พี่น้องเด้อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะ
ครับผม ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่น้อง อยาก แจกเมืองตนโตไหมหรือว่าอยากวิดีโอคอลก็
ครับผม
ทักแชททักไลน์เพิ่นเข้ามาเอาจบไปตัวนี้
ครับผมเอา เอาครับยางให้เพิ่นเมืองจักรอบครับผมเอา
ใครอยากได้ก็ อ่าพี่น้องเมื่อครับ
นี่ครับผม ยางเมืองจักรอบครับนี่ครับ
อ่าโอ้ต้นตัวดีพี่น้อง อืม สายพัฒนาน้องเอ๋นะ
ครับผม
ตัวนี้เนาะ ต้นตัวเพิ่นดีแล้วพี่น้อง
นี่ครับเอาเมืองต้นโตเพิ่นครับนี่ครับ
มึงลูกเพิ่น
นี่ครับลูกเพิ่นยางมาอยู่นี่ครับนี่
นะ นี่ลูกเพิ่นพี่น้องเป็นลูกตัวเมีย
นี่ครับผม นี่ครับ
สีดีพี่น้องเลี้ยงหุยหุย
นี่ครับเมืองแม่นี่ครับ เมืองนี่ครับ นี่ครับมาเมืองมุ้งมุ้งกว้างไอ้นี่ครับให้เพิ่นเมืองนี่ครับมุ้งนี่
พี่น้อง
มุ้งกว้างนี่ครับผม
นี่แหละพี่น้อง ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผมหาหมื่นเจ็ดครับนี่แหละครับมุ้งกว้าง
อ่าซื้อสองได้สาม อ่าพี่น้องติดต่อเข้ามาพี่น้อง อ่ามาเมืองอีกตัวหนึ่งบาท โอ้หอนเลยพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่ตกกะแดดคัก
แดดครับครับพี่น้อง
โอ้ตัวนี้สูงเจินเทินพี่น้อง เอามาเมือง
เอาเขาห่มจังหน่อยเด้อครับพี่น้องมื้อนี้แดดครับผม
เอา
เดี๋ยวเด้อ
จัดท่าครับจัดท่าครับ อ่าจัดท่าดีๆครับให้พี่น้องมึงครับครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาขอรายละเอียดเลยตรงนี้ตัวนี้
แม่ลูกครับผม
แม่ลูก
ครับผมแม่ลูกลูกตัวผู้ครับผม
ลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม แม่ลูกลูกตัวผู้ครับผม
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับน้องเอ๋ครับ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบครับผม
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบ
ครับผม
โอ้แม่บอกยังไงเลยตัวนี้
แม่บอกใหญ่ๆครับพี่น้องเอาไปเติมน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับผม้
โอ คักได้พี่น้องสูงเจินเทิน
นี่ครับผม สูงจนเทินลูก
แข้งขายาวพี่น้อง
ครับผมลูกไซส์จริงๆครับผม
เอออ้างดี ลูกเพิ่นก็คักอยู่เลยพี่น้องเมืองลูกตัวผู้พี่น้อง
นี่ครับ ครับผม ลูกโตผู้ครับผม ลูกไซส์
ลูกเพิ่นได้จักเดือนตรงนี้นี่
ลูกเพิ่นได้สี่เดือนครับผม
โอ้สี่เดือนเนาะโอ้แข้งขาดีเลยพี่น้องแข้งขายาวแข้งขาใหญ่
ครับผม ครับผม
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับผม
แสดงว่าแม่เพิ่นนี่ส่งลูกขนาด
ทรงลูกดีอยู่ครับผม
เออส่งลูกดีแล้วพี่น้องนี่
ครับผม
มึงเอาพี่น้อง
แม่ก็สดๆใหม่ๆครับผมนี่ครับผม
เออ มึงพี่น้อง คนขาเพิ่น ขาปากย่างไงพี่น้อง เป็นลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบครับผม
เออร้อยสี่สิบสถานะจังไงครับพี่น้อง โอ้พี่น้องพนาน้องเอ๋
สถานะตัวนี้ท้องว่างครับผม
ท้องว่างเนาะ
ครับผม
เออลูกเอ็นลูกเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะน้องเอ๋
ครับผมลูกเพิ่นยังน้อยอยู่ครับผม
เออลูกเพิ่นยังน้อยอยู่แต่ว่าก็อีกบ่โดน
ครับผมแต่ก็ขึ้นแล้วล่ะครับผมเจ้าของเพิ่นว่าขึ้นแล้วรอบนึง
อีกบ่โดนได้ผสม อืมคือแล้วรอบนึงเนาะโอ
เพิ่นเลย ครับผมเพิ่นเลยท่านได้ผสมครับผม
้ โอ้ครับก็ นับมือถ่าเลย
นี่ครับผม นับมือถาเลยครับผม
เออไปจับสัตว์ดีๆกับผสมมักตัวใดก็ผสมมาเลย
ครับผมมักตัวใดก็
เออเป็นแม่พร้อมผสมนะพี่น้องตัวนี้สูงร้อยสี่สิบ
ผสมเอาเลยครับผม ครับผมสูงร้อยสี่สิบครับผม
อ่าขอฟังราคาหน่อยหน่อย
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม
ห้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับผมหาหมื่นก็
สูงร้อยสี่สิบนี่นะ
แมนครับผม
โอ้คักคักพี่น้องคัก มึงเอาพี่น้อง
นี่ครับ
มึงลูกเพิ่น เป็นลูกตัวผู้พี่น้อง
ครับผมลูก
แข้งขาดีแข้งขาใหญ่
ครับผม
ลูกเพิ่นก็เป็นก้าวอยู่พี่น้อง
ครับผมให้ลูกดีอยู่ครับผม
เป็นแม่ที่ ทรงลูกเนาะน้องเอ๋
ครับผม นี่ครับแม่กหนาตาดีๆครับผมมึงครับ
มึงพี่น้อง
นี่ครับ
เมืองหน้าตาวงเขาพี่น้องวงเขาเปิด
นี่นะ ครับผมก็สิเป็นกล้วยบ่เกินลูกสองครับผม
ได้ลูกมาแล้ว
ครับผม
สองตัวนี่เนาะเออสองตัวอืม
ครับผมวางสองตัวนี่แหละครับผม
ตัวที่สามหนึ่งก็สีต่อไปเนี่ยพี่น้อง
ครับผม
มากพอใดไปผสมมาเลย
ครับผมนี่ครับหน้าตาดี
ขึ้นแล้วรอบนึงความผสมพี่น้อง
ครับผม หน้าตาดีๆครับผมนี่ครับ
มึงพี่น้องมึง
หัวหมอกท้องนี่ครับนี่นี่แหละครับให้ลูกดีครับผมเออบักเผาใหญ่ๆ
อ้าวมึงเอาพี่น้องมึงเอา
แข้งขาดีๆครับผม
แข้งขาดีต้องเย็นมันบ่
แข้งขาดีครับผมเล็บงามครับผม
แข้งขาดีเล็บงาม
หน้าตาดีครับผมนี่ครับ
อืม มึงพี่น้องหาเงินเท่าไหร่กะ
หาหมื่นเก้าพันบาทครับผม
หาหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม
โอ้ครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบเลยพี่น้องตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบครับเดี๋ยวสิจูงออกมาแดดให้พี่น้องมึงอีกรอบครับผม
เอามามา มึงให้พี่น้องมึงครับครับ
นี่ครับผมเอาถือแดดแล้วครับพี่น้องมึงบัดทีนี้ครับผมนี่แหละครับ
มา พี่น้องคน มึงเอาพี่น้องปวดอ่ะ
นี่ครับผม
สูงเจินเทินพี่น้องเอาท่านใดอยากได้แม่บอกยังไงเนี่ยละสูงร้อยสี่สิบติดต่อเข้ามาพี่น้อง
ครับผมเอาท้ายท้ายให้เพื่อนมึงได้
เปิด อ่าเปิดราคานี่คิดว่าสิอยู่บ่โดนหรอกเนาะน้องเอ
ยัง ครับผม มึงถ่ายมึงหางให้เพื่อนมึงนะครับผมตัวนี้ฟ้อยหางกับไปของน้ำลวดน้ำบักจับน้ำหางด้วยครับกับสีขาดน้อยนึงครับผมนี่ครับ
มึงเอาพี่น้อง ปวดอ่ะพี่น้อง เออ เป็นไฟหางอยาก
ขนหาง ครับผม
บางจักหน่อยนะน้องเอเนาะเออเป็น
ครับผมมันไปของน้ำลวดน้ำบักจับน้ำหางครับผม
ถ่ายเปิดกว้างนะพี่น้อง
ครับผม
เป็นควายที่ถ่ายเปิดกว้างอ่างไงพี่น้องบอกไงได้ละควายตัวนี้
ครับผม หาหมื่นเก้าพันบาทครับผม
เอาพี่น้อง
ส่งหอดบ้านคือเก่า
ส่งหอดบ้านหอดซองคือเก่าเปิดในราคาหาหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม ครับผม
เอาพี่น้องสูงร้อยสี่สิบ
ครับผม
แม่บอกยังไงพี่น้องเอาจบไปพี่น้องตัวนี้นี่ที่เด็ดของเพิ่นที่เด็ดคือตัวนี้พี่น้องแม่บอกย่างไงพี่น้องเอ้ยปวดนะพี่น้องป๊าดตัวต่างไงเลยพี่น้องอยากไงตัวนี้เอาพี่น้องตัวนี้ที่เด็ดอาจัดท่าหน่อยเอ้ปวดนะไม่งคักคักคักพี่น้องพุ่นนะเอาขอรายละเอียดได้ตรงนี้ตัวนี้
ตัวนี้ส่วนสูงร้อยสี่สามครับผม
แม่บอกยางไงร้อยสี่สิบสาม
ครับผม ร้อยสี่สิบสามครับผม
เออ
สถานะผสมได้เดือนหนึ่งครับผม
ผสมในเดือนหนึ่งนะผสมก็พอได้ครับนี่ครับ
เก่าเจริญครับผม
ก็พอเก่าเจริญเนาะได้เดือนหนึ่งพอดี
ครับผม ได้เดือนหนึ่งพอดีครับ
โอ้พี่น้องมึง
ครับ
มึงเอาพาพี่น้องไปมึงไกลๆ
เป็นอยากห้อนแดดจังหน่อยด้วยครับพี่น้อง
คนนะ เออบอกยางไงเลยพี่น้อง
ครับผม
คนนะมึงหน้าตาวงเขาพี่น้อง
ครับผม
คนอัตลักษณ์คักขนาดพี่น้องคนนะ วงเขาเปิดกว้าง
ครับผม ของเขาเปิดกว้างครับผม
เออ กระบาลไง
กระบาลใหญ่ครับ
เออมึงพี่น้อง
ครับ
มึง อัตลักษณ์เพิ่นก็ชัดเจนนะพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นเป็นสายใดครับนี่
สายเพชรอุดรครับผม
สายเพชรอุดรเนาะโอ้หน้าตาเพิ่นพี่น้องมึงพุ่นล่ะมึงเอื้อบักพร้าวเพิ่นป๊อด แข้งขาของพี่น้องนะ เป็นควายที่แข้งขาใหญ่
ครับผม
อ่างใหญ่เนาะ
อ่างยางใหญ่เลยครับผม
เออมึงเป็นแม่บอกยางใหญ่ได้อพี่น้อง
ครับผม
สูงร้อยสี่สาม
ครับผม
สูงร้อยสี่สามนะพี่น้องตัวนี้ เอาขอฟังราคาเลยหน่อย
ตัวนี้เปิดไว้แปดหมื่นสามพันบาทครับผม
แปดหมื่นสามพันบาท
ครับผม
โอ้พี่น้อง มึงเอาพี่น้อง
นี่ครับผม
สูงร้อยสี่สามเปิดในราคาแปดหมื่นสามพันบาทได้พี่น้องเด้อนี่
ครับผม
ผสมแล้วเดือนหนึ่ง
ผสมได้เดือนหนึ่งครับผม
เออผสมได้แล้วเดือนเดือนหนึ่งได้พี่น้องเก้าเจริญ
ครับผม
เอาพี่น้องมึงครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวสิพายัง
อ่างอ่างง่ายๆพี่น้องคนนะ
เดี๋ยวสิพายังอ้อมครับผม เดี๋ยวมึงอีกรอบครับผม นี่ครับผม
มึงพี่น้อง
ปานช้างเลยครับผม
ว่าเป็นสร้างหน่อยนะมึงเอ๋
ครับผม
อ้าถูถูถู
เมืองไทยเห็นเพื่อนนะครับไทยย่างหนาเลยครับผม
เอามาครับมาเมืองไทยเลยพี่น้องกูนะ
ครับผม
ข้าวไทยบักนาวตัด
ครับผม
นี่แหละเคลื่อนไทยบักนาวตัดพี่น้อง
นี่แหละครับผมย่างใหญ่เลยครับ
มึงสันเพิ่นมานี่ มึงแผ่นหลังเพิ่นบานนี่พี่น้อง อยากเตือนกล่องจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ตื่นกล้องครับผมตัวจริงเคียงดีขนาดครับผมอยากตื่นกล้องครับผม
มึงพี่น้องกูนะ หลังเปเรียบเสียบ นี่บอกเขาว่าสันปลาควาคว้าปลาเข็ง
ครับนี่แหละครับนี่
นี่แหละสันปลาควาคว้าปลาเข็งพี่น้องนี่ นี่ไม่พี่น้องเอา
นี่แหละครับสายเพชรอุดรครับตัวนี้
เป็นสายเพชรอุดรเนาะ
ครับผม
เปิดในราคาแปดหมื่นสามพันบาท
ครับแปดหมื่นสามครับผม
สูงร้อยสี่สาม
สูงร้อยสี่สิบสามครับผม
เอาพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจแม่บอกยังไงได้อพี่น้องเด้อ
ครับนี่แหละครับผม
ติดต่อเข้ามาพี่น้อง
ยางใหญ่เลยครับผม
ตัวนี้ บักยางไงบักยางหนาพี่น้องพุ่นนะ
นี่แหละครับผม
เอา พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นเข้ามาพี่น้อง แม่บอกยางไง
ครับนี่แหละยางใหญ่เลยครับผม
หายากเนาะน้องเย
งานครับ
เออแม่บอกยังไงยังสี่บ้านเฮาหายากเลยพี่น้อง
หายากครับพี่
เออ
ยางใหญ่เลยครับผม
มีเข้ามาก็เทียละตัวสองตัว
ครับผม
มาแป๊บเดียวก็
นี่แหละครับผม
ไปได้พี่น้องนี่ เอาจบไปตรงนี้ตัวนี้
มาเฮ้ยหละมา นี่นะครับยางใหญ่เลยครับผม ทั้งหนาปันคุ้ยผูครับผม
คักคักพี่น้องคักตัวนี้ โอ้ อันไหนอยากได้เมียพันยังไงแม่บอกยังไงได้พี่น้อง คุณนะ โอ้ถ่ายเพิ่นไหม <coughs> แข้งขาดีเลยพี่น้อง ถ่ายเพิ่น เอามาเมืองอีกตัวหนึ่งพี่น้องบัดนี้
นี่ครับตัวสุดท้ายครับผม ตัวสุดท้ายแม่สาวครับผม
เป็นแม่สาวเนาะ
ครับผมนี่แหละครับผ้ม
โอ <coughs> แม่สาวน้อยนะตัวนี้
ครับแม่สาวน้อยครับผม
แม่สาวน้อยนะพี่น้อง
นี่แหละครับผม แม่สาวน้อยสถานะได้เขียวฟันน้ำนมครับผม
เป็นแม่สาวน้อยยังฟันน้ำนมอยู่เนาะ
ครับผมฟันน้ำนมอยู่ครับผม
โอ้คักคักพี่น้องครับเอาพี่น้องมึงเอา
นี่แหละครับผม
เออมึงพี่น้องมึงสีเหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง
ครับสีดอกเหล้าครับผม
เออเป็นสีดอกเหล้าพี่น้อง
ครับผม
เอาพี่น้องมึงเอาพี่น้องคนน่ะ
นี่ครับผมได้
หน้าตาวงเขาพี่น้อง
ครับผม
เป็นกล้วยที่หน้าตาดีวงเขาเปิดน้องเงี้ยเนาะ
ครับผมกล้วย
แต่ว่ายังฟันน้ำนุ่มอยู่เลยพี่น้องนี่
ครับผมกล้วยสีกล้วยสีเขาสองปีครับผม
อัน อ่าอนาคตอีกไกล
ครับผมอนาคตอีกไกลครับผม
เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับน้องเอ็นี่ครับ
สูงร้อยสามสี่ครับผม
สูงร้อยสามสี่เนาะ
ครับผม
โอ้ยังฟันน้ำนมสูงร้อยสามสี่เลยพี่น้อง
ครับผม
เอาพี่น้องมึงเอาเพิ่นอยากตื่นกล่องจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกล้วยผู้เฒ่าเลี้ยงน้ำบาน
นี่แหละครับแม่ใหญ่ๆครับผมนะ
อืม
เห็นบ่ครับซ้ำแม่ใหญ่เหรอครับผม
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่อย่างนี้นี่
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทครับผม
สามหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้อีกบ่
ก็ต่อรองได้นิดหน่อยครับผม
เออต่อรองได้นิดหน่อยเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องมึงเอาพี่น้องท่านใดอยากได้แม่สาวหน่อยได้พี่น้อง
ครับผม
ฟันน้ำนม
แม่นครับ
อนาคตไกลพี่น้องตัวนี้
อนาคตไกลครับสีดอกเหล้าครับผม
เออ ดีดีเลยพี่น้องแข้งขาดีเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
คนสามหมื่นเก้าพันบาท
ครับผมสามหมื่น
ติดต่อเข้ามาพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้หนาเลี้ยงพี่น้องตัวนี้เมืองหน้าตาวงเขาประโดดพุ่น
ครับผม
หน้าตาดี
ตาดีท่ายดีครับผมนี่ครับผม
อืม เอาพี่น้องมีมันนี่มีมาฝากพี่น้องเนี่ยละสี่ตัว
ครับผมนี่แหละครับผม
อืม
ย่างนี่แหละครับผม
ท่านใดสนใจสนใจก็ติดต่อกันมาพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรอีกจักรอบพี่น้องเฮีย
เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
สามเจ็ดสี่หนึ่งครับผม
สามเจ็ดสี่หนึ่งเนาะ
ครับผม
เออเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันครับผม
เออติดต่อเข้ามาเลยพี่น้องไอ้มักตัวใดสนใจตัวใดก็ติดต่อเข้ามา
ครับผม
หรือว่าท่านใดอยากมาเมืองตัวจริงก็มาเมืองใดที่นาคอก
ครับผม
อยู่บ้านทับไทยตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้ออ่าจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตาม
ครับผม
อ่าเพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆที่ใบปอฟาร์ม ชาแนลได้มาฝากพี่น้อง
ครับผม
หางัวหาควายถือๆมาฝากพี่น้องคือเก่า
ครับผม
จังใดก็ฝากติดตามไว้นะครับเด้อมื้อนี้ก็บ่มีหยังไงพี่น้องเอามาฝากพี่น้องแต่สี่ตัว
ครับ
อ่าก็ขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ